โฆษณาธุรกิจและการเมือง ในขณะที่หม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล คนรุ่นใหม่ผู้ก่อตั้งฟุกดุก .tv ให้กลายเป็นสื่อใหม่ ก็มีทัศนะอีกด้านหนึ่งเกี่ยวกับการใช้โซเชียลมีเดียไว้อย่างน่าสนใจ
Social Network ถือเป็นแพลตฟอร์ม ถือเป็นโลกเสมือนอีกหนึ่งใบที่คนสามารถเข้ามารวมกันแชร์ในสิ่งที่ต้องการ หรือพูดในสิ่งที่ต้องการนะครับแล้วระหว่างเดียวกันกับมองหาคนอื่นที่อยู่ในสังคมเดียวกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เหมือนกับสังคมทั่วไป มันจะมีโจรมันจะมีคนดี จะมีพระมีผู้มีความรู้ แล้วก็วัยรุ่นรักสนุก มันก็จะมีหลาย ๆ อย่างครับ ถ้าถามว่า Social Network เป็นอย่างไร มันขยายตัวเนื่องจากคนเริ่มถ่ายเทชีวิตของตัวเองเข้ามาสู่โลกออนไลน์มากยิ่งขึ้น คือลดข้อจำกัดทางด้านการเป็นตัวตนของคนทำให้เขาเชื่อมต่อกันได้ในสังคมวงเล็ก โดยที่ไม่มี ข้อจำกัดทางด้านกายภาพ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็เหมือนโลกจริง ๆ ครับ เพียงแต่ว่าโลกจริง ๆ มันขยายตัวอย่างรวดเร็วมากขึ้น
ในยุคปัจจุบันเวลาเขาพูดคุยเวลาเขาสื่อสารกันเนี่ยเขาก็จะหยิบ BB มาแล้วครับแล้วก็มากดแชทคุยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นต่างๆก็ผ่าน Facebook มันเหมือนกับเป็นพื้นที่ให้เขาทำการสื่อสารนะครับและที่สำคัญก็คือเขาคงชอบเขาชอบเพราะมันง่ายมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ต้องลงทุนสามารถที่จะหาคนเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับเขาได้ง่ายขึ้น
บริษัทผู้พัฒนาระบบความปลอดภัยบนคอมพิวเตอร์ รายงานว่าราว2 ใน 3 ของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลก เคยตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมไซเบอร์ โดยมีจีน อินเดีย บราซิล และสหรัฐอเมริกา เป็นประเทศที่ประสบปัญหามากที่สุด ผู้ใช้งานบางคนที่ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมบนโลกไซเบอร์ ทั้งการติดไวรัสจากสแปมอีเมล การโจรกรรมข้อมูลส่วนตัว ปลอมแปลงข้อมูล และขโมยบัตรเครดิต มักคิดว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่หมดหนทางแก้ไข เพราะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและยุ่งยาก
ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้เมื่อมีด้านดีแล้วก็อาจจะมีด้านที่ไม่ค่อยจะดีนักเหมือนเหรียญที่มีสองด้านค่ะการก้าวเข้ามาของโลกออนไลน์หรือสื่อที่ไร้พรมแดนชนิดนี้ก็เช่นกันถูกมองว่าเป็นดาบสองคม ในงานประกวดครีเอทีฟโฆษณาระดับโลกอย่างงาน Cannes Lions 2010 ที่ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งจัดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีการพูดถึงและถกประเด็นหัวข้อโซเชียลมีเดียโดยเจ้าของแบรนด์โซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Google Twitter Microsoft และนี่คือบางส่วนของผลการสัมมนาที่ทำให้เราพอจะมองเห็นอนาคตต่อๆไปของ Social Network ทั่วโลกมีคนใช้ Social Network 734 ล้านคน หรือ 75% ของผู้ใช้อินเทอร์เน็ต การสื่อสารที่ดีที่สุดคือการกระจายข่าวรอบตัว 360 องศา ผ่านคน 6 ทอดด้วย Social Network จะมีโทรศัพท์มือถือที่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ทุกเวลา 10,000 ล้านเครื่องในปี 2020 ทุกวันนี้เราสื่อสารกันผ่านลายมือเพียงแค่ 13%
ก็ติดนะคะ ติดอยู่เหมือนกันก็ต้องคุยอย่างเงี้ยอย่างเรียนอยู่อะไรก็ต้องดูนิดนึงว่ามีไฟแดงขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
เราใช้เวลาอยู่กับไอ้ตรงนี้มากเกินไปโดยที่แบบว่าไม่ออกไปไหนเลยอย่างเช่นการออกกำลังกายอย่างนี้แล้วก็ไม่มีวันๆนั่งอยู่แต่หน้าคอมอย่างเงี้ยมันก็จะอาจจะทำให้เสีย เรื่องทางด้านนี้ไปครับ
15 ชั่วโมงนี่ยังต่ำ
สื่อเรื่องลามกอะไรอย่างนี้เราอาจจะห้ามกันได้ยากครับเพราะว่าเขาอาจจะเขียนไว้แค่ กำกับว่าอายุไม่เกิน18 ปีห้ามดูนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีคนดูเราไม่รู้ว่าคนดูอายุเท่าไหร่ฮะ
เสียอยู่เหมือนกันนะคะพี่ก็เสียบางทีก็เสียแบบเพื่อนก็จะชอบว่าแบบเอ้ยอยู่กับเพื่อนนิดนึงอะไรอย่างนี้โลกส่วนตัวมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับประเทศไทยมีการวิเคราะห์ว่าวัฒนธรรมที่ไม่อาจแสดงตัวตนที่แท้จริงเมื่ออยู่ในที่สาธารณะได้เมื่อเกิดสังคมออนไลน์ที่ใช้งานได้ง่ายดายอย่างเช่นเกิดฟังก์ชันสื่ออินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์จึงถูกใช้เป็นสื่อเพื่อแสดงความเป็นตัวตนแทน นอกจากนี้วัยรุ่นมักมีอารมณ์อ่อนไหวสื่อออนไลน์จึงกลายเป็นเพื่อนสนิทและอาจกลายเป็นดาบสองคม
โครงการศึกษาและเฝ้าระวังสื่อเพื่อสุขภาวะทางสังคม โดยมูลนิธิสื่อมวลชนศึกษา เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ทำการศึกษา ตรวจสอบ และรายงานพฤติกรรมของคนใช้สื่อในประเทศไทย
กลุ่มเครือข่ายระวังสื่อหรือ Media Monitor ได้ให้การเฝ้าระวังและมีรายงานผลการศึกษาหลายชิ้นที่แสดงให้เห็นถึงพิษภัยของโลกออนไลน์
นะครับปัจจุบันก็คือว่าใน Social Network เนี่ยกลายเป็นพื้นที่สงครามข้อมูลข่าวสารย่อยๆครับเพราะว่าประชาชนคนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างที่จะขาด มารยาทขาดความเข้าใจในเรื่องของกฎเกณฑ์กติกาต่างๆนะครับก็เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาในทุกๆประเทศนะครับแม้กระทั่งอเมริกาเนี่ยเป็นพื้นที่ซึ่งมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นมากนะฮะแต่ว่าของอเมริกาเนี่ยก็ขนาดประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยยังต้องมาบอกว่าต้องคิดก่อนโพสต์แต่ว่าสังคมไทยเนี่ยคงไปไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเราอาจจะเจอเรื่องของ ภาพโป๊เรื่องของการล่อลวงอาชญากรรมบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับอันนี้ก็เป็นข้อด้อยซึ่ง สะท้อนให้เห็นว่าโครงสร้างต่างๆในสังคมกฎหมายความรู้เท่าทันสื่อ ของผู้ใช้งานบ้านเราเนี่ยคงยังไปไม่ถึงระดับที่เรียกว่าเข้มแข็ง
เมื่อก่อนการสื่อสารเรามีคนกลางที่คอยแปลสื่อเหล่านี้จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยมันมีตัวอะไรก็ตามแต่ที่สามารถทำให้คนเชื่อมกันได้เลยโดยที่ไม่ต้องถูกแปลข้อมูลไม่ต้องแปลข่าวสารไม่ต้องแปลเรื่องที่เขาอยากจะพูดแล้วก็เขาสามารถพูดได้ทุกที่ทุกเวลาเนี่ยนั่นแหละคือพลังของมันที่มีอำนาจมากๆซึ่งตรงนี้แหละฮะมันคือสิ่งที่ทำให้คนเข้ามาอยู่ในนี้เยอะเพราะเขามีสิทธิ์ ที่จะได้พูดได้ทำได้คิดคือได้เดินไปตามทางที่ตัวเองต้องการ นะฮะถ้าเกิดฉันอยากจะทำแบบนี้ฉันทำได้ยิ่งเราใช้มากเท่าไหร่เรายิ่งรู้แล้วว่าอะไรควรไม่ควรและอะไรผิดไม่ผิดพวกนี้มันก็เกิดจากคนทั้งสิ้นฮะไม่ได้เกิดจาก Social มีเดียสร้างให้คนหยาบกระด้าง
จากการศึกษาพบว่าการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ในเครือข่ายสังคมออนไลน์ในประเทศไทยนั้นมีข้อความที่ค่อนข้างรุนแรงแบ่งแยกแบ่งฝ่ายกันอย่างชัดเจน และมีพื้นที่ส่วนที่ใช้เพื่อความสันติและความปรองดองเพียงแค่ 3% เท่านั้น ผู้ใช้ส่วนใหญ่มักไม่ได้กลั่นกรองข้อมูลว่าสิ่งใดคือข้อเท็จจริงและสิ่งใดคือความคิดเห็นส่วนบุคคล
ในต่างประเทศเรียนรู้เท่าทันสื่อนี่เขาเรียนตั้งแต่ระดับประถมนะฮะแต่บ้านเราเนี่ยมาเรียนกันในระดับปริญญาตรีช้าไปหรือเปล่านะครับผมคิดว่าตรงนี้ต้องพัฒนาต้องไปปฏิรูปโครงสร้างวิชาการเรียนใหม่เรามีกฎหมายในลักษณะ ห้ามปรามการกระทำความผิดเรามีแต่ว่าเราไม่มีนโยบายของรัฐในการส่งเสริมความรู้เท่าทันในเชิงที่จะป้องกันเป็นวัคซีนป้องกันตัวเองไม่มีเรายังใช้ในเรื่องของ พื้นที่แห่งความสร้างสรรค์พื้นที่แห่งข่าวสารข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยน้อยถ้าเรามีตัวเลขคนใช้งานมากขึ้น แต่เป็นไปในลักษณะเชิงคุณภาพที่มันไม่ได้มีคุณภาพสักเท่าไหร่เนี่ยสังคมไทยก็คงมีแค่ตัวเลขคนใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าคุณภาพ ของคนเนี่ยมันก็น่าจะต่ำลงนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขซึ่งขัดแย้งกัน
อยู่ที่การใช้ชีวิตครับผมอยู่ที่การลองผิดลองถูกอยู่ที่การ เริ่มต้นที่จะเรียนรู้สิ่งรอบๆตัวการศึกษาให้เบสิกพื้นฐานแต่ว่าการประยุกต์ใช้จริงอยู่ที่การใช้ชีวิตจริงๆนะฮะคนไทยใช้ชีวิตน้อยนะครับผมเริ่มต้นจากบ้านออกไปนั่งรถไปถึงที่ทำงานทำงานเสร็จกลับมาบ้าน นอนกินข้าวนอน ชีวิตเขาวนอยู่แค่นี้การใช้ชีวิตของเขาเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Social มีเดียของเขาจะไม่ได้ไปไหนนอกจากสิ่งที่เกิดขึ้นแค่วิ่งไปที่ออฟฟิศกลับมาบ้านนอน
การใช้ online media เนี่ยหรือว่าจะเป็น social network ก็ตามเนี่ยนะครับมันเป็นสื่อที่ พูดง่ายทำง่ายคุยง่ายแสดงความเห็นง่ายนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะถูกโน้มน้าวชักจูงใจมันก็ง่ายตามไปด้วย การที่คนเรา จะสามารถควบคุมตัวเองได้มากน้อยเพียงใดเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับ จิตใจของตัวเขาเองแหละถามว่าเป็นสังคมจริงไหมก็เป็นในบางกรณีสมมติผมไปรู้จักกับใครสักคนหนึ่งแล้วผมก็บอกว่าเนี่ยผมเป็นเพื่อนกับคนนี้นะแต่ผมไม่เคยคุยกับเขาเลย มันจะเรียกว่าสังคมได้หรือเปล่า
เมื่อรู้ว่ามีความเสี่ยงอยู่บนโลกออนไลน์ สิ่งสำคัญที่เราต้องทำก็คือ สร้างให้ผู้คนทุกคนในสังคมมีภูมิคุ้มกัน และรู้เท่าทันสื่อชนิดนี้ เพื่อที่สังคมออนไลน์ที่สมควรจะเป็นปัญญาสาธารณะจะไม่กลายเป็นปัญหาสาธารณะ คุณผู้ชมสามารถชมรายการของเราย้อนหลังได้นะคะ โดยเปิดไปที่ www.thaipbs.or.th/ประทีปหรือถ้าหากว่ามีคำแนะนำสำหรับรายการของเรานะคะ ติดต่อกับเราได้ที่ประทีป@thaipbs.or.th วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ เทคโนโลยีก้าวเข้ามาทำให้การใช้ชีวิตของเราง่ายขึ้น หลายคนเริ่มเสพติดเทคโนโลยี แต่ความสะดวกที่มากับความทันสมัยเหล่านี้กำลังจะทำให้มนุษย์มีสุขภาพที่อ่อนแอลง ติดตามวิกฤตสุขภาพที่มากับเทคโนโลยีในรายการก้าวไกลไปกับความรู้คือประทีปเสาร์หน้าทางทีวีไทย